ไปสวนขึ้นยังไงอ้าวขึ้นอ้าวขึ้นขึ้นขึ้นอ้าวขึ้น สอนเมื่อวานสอนเมื่อวานทำไง ก็ก็ขึ้นแล้ว ขึ้นเดินละขึ้นแล้วไหน ดูนะดูนะดูนะสอนมันเมื่อวานว่าต้องขึ้นยังไง <laughs> สอนเมื่อวานทำไงขึ้นใหม่แล้ว เร็ว แล้วก็ขึ้นเร็ว เอาขึ้นเร็วเร็วขึ้นเลยสอนเมื่อวาน ไม่ได้ ต้องขึ้นเอง ขึ้นให้เป็นเร็ว เออนั่นแหละขึ้นยังไงนั่นเก่งมาก เร็วเร็วทำยังไงให้ได้ขึ้นเร็ว ไม่ได้ตัวนี้ขึ้นมาแล้วเห็นไหมเนี่ยสอนนั่นแหละจำแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย แล้วมาแล้วแล้วขึ้นมาขึ้นมาไม่ได้ไม่ได้ สอนเมื่อวานทำไงสอนเมื่อวานทำไงเร็ว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ สอนแล้วให้ทำยังไงขึ้นมาเร็ว ไม่ได้ ให้ช่วย เร็ว เอาเหยียบตะกร้าขึ้นเหยียบตะกร้า หาวิธีหาวิธีทางขึ้นเลย ถ้าไม่ขึ้นตะกร้าก็ต้องกระโดดขึ้น ไม่ได้ไม่ได้ขึ้น ไปเร็ว ขึ้นเร็ว มาเลยเลยเลยเอาเลยเร็ว เอาหาวิธี ตะกร้ามีตะกร้ามี เร็ว เออนั่น ฮะ รู้ใช่ไหมต้องทำยังไงตอนขึ้นข้างหน้าหือ รู้ใช่ไหม หือรู้ใช่ไหมหือหือ ไปเดี๋ยวพาไปเที่ยวที่สวนออกกำลังกาย